ภาพน้ำมนต์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระสงฆ์กับน้ำมนต์มากมาย แต่เรื่องนี้โด่งดังที่สุดเพราะมีภาพถ่ายเป็นหลักฐานสำคัญ ยุคสมัยต้นปี สองพันห้าร้อย วัดสุทัศน์มีพิธีใหญ่ นิมนต์พระเกจิชื่อดังจากที่ต่างๆมาร่วมงาน พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน ผู้ได้ชื่อว่าพระวาจาสิทธิ์แห่งแดนใต้ และหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พระทองคำแห่งกรุงเก่าได้มานั่งใกล้กันในพิธีงานระหว่างนั่งพัก ปรากฏว่ามีอาแปะท่านหนึ่งเข้ามาหาพ่อท่านคล้ายเพื่อขอน้ำมนต์กลับบ้าน พ่อท่านคล้ายบอกให้เอาขวดเปล่ามากับน้ำหนึ่งแก้ว เมื่อของครบ พ่อท่านคล้ายก็ดื่มน้ำในแก้ว และพ่นน้ำไปที่ขวดเปล่าที่วางอยู่ สิ้นเสียงพ่นน้ำ ปรากฏขวดเปล่าๆมีน้ำเต็มขวด คนในพิธีเห็นเหตุการณ์ก็ตะลึงตกใจ พ่อท่านคล้าย เห็นคนหันมาสนใจกันมาก ท่านจึงบอกให้อาแปะเอาขวดเปล่าไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อจงด้วย หลวงพ่อจงก็พูดว่าจ้าฉันก็ทำได้ คราวนี้ทุกสายตาก็มองมาที่หลวงพ่อจง รวมทั้งนักข่าวรอถ่ายภาพประวัติศาสตร์ทันที หลวงพ่อจงเสกให้มีน้ำไหลออกจากนิ้วของท่าน ไหลลงขวดจนเต็ม ฝ่ายพ่อท่านคล้ายก็กล่าวยกย่องหลวงพ่อจง และบอกอย่างอารมณ์ดีว่า ฉันแพ้ท่านแล้ว ภาพการเสกน้ำมนต์ของหลวงพ่อจง จึงกลายเป็นภาพประจักษ์พยานว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง และเป็นภาพน้ำมนต์ที่โด่งดังที่สุดจนถึงทุกวันนี้